สวัสดีครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการตั้งระดับไฟของเกจ และตั้ง warning คือตั้งเตือนต่างๆของเกจนะครับ แล้วก็การตั้ง reset เกจในกรณีที่เราตั้งค่าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องการ reset กลับคืนค่าโรงงานนะครับผม อันดับแรกนะครับ การตั้งระดับไฟแสงสว่างของเกจ ทั้งหกตัวนะครับ รีโมทจะอยู่ที่ปุ่มเลี้ยวนะครับ แล้วให้กดปุ่ม dim หรือปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ กดเลือกระดับไฟ นะครับ กดเลือกไปเรื่อย มีอยู่ ห้าหก ระดับนะครับ แล้วกรณีเป็นไฟหรี่นะครับ ให้เราเปิดไฟหรี่ก่อน ในการขับรถตอนกลางคืนนะครับ เปิดไฟหรี่เกจก็จะดับ ดับแสงลงตาม ไฟหรี่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งได้ นะครับ นี่ มันแสงมันจะอ่อนกว่าตอนกลางวันนะครับ พอปิดไฟหรี่ มันก็จะกลับมาสว่างเท่า ตอนกลางวันที่เราตั้งไว้นะครับ ต่อไปเป็นการตั้ง warning นะครับ เลื่อนรีโมทมาที่ปุ่มเซต แล้วให้กดปุ่มซ้ายสุดนะครับ หนึ่งที ตัวแรกก็จะเป็น boost นะครับ boost นี่ตั้งไว้แล้วแต่เรานะครับ ว่าจะให้มันไม่เกินเท่าไหร่ มันจะร้องเตือนนะครับ ใช้ปุ่มลูกศรขึ้นลงกดค้างเอานะครับ กดลงค้าง อ่า ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดสี่ สมมุตินะครับ แล้วเราก็ได้ค่าที่ต้องการแล้วเราก็กดเลื่อนรีโมทไปที่ปุ่มเซต นะครับ พอเราเหยียบนะครับ boost ไปอยู่ ศูนย์จุดสี่ จะเตือนนะครับ กรณี boost เกินนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกิน เกินมันจะมีเสียงปี๊บร้องขึ้นมาแล้วก็จะมีไฟแดงขึ้นที่หน้าเกจนะครับ ตั้งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ให้เรากดเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดปุ่มซ้ายสุดกดไปเรื่อยๆเพื่อเลือกตัวที่เราจะตั้งนะครับ เราจะตั้งตัวไหนมันจะสว่างที่ตัวนั้นนะครับ กดหนึ่งทีก็จะสว่างตัวแรกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตั้งวันรอบนะครับ ไม่ให้เกินเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วกดปุ่มลงค้างไว้ก็คือปรับลดรอบลงมา เดี๋ยวลองตั้งให้ดูนะครับว่า ไม่ให้เกินสัก สามพัน รอบให้มันร้องนะครับ กรณีนี้ไม่มี แซด ดี นะครับ ถ้ามีจอ แซด ดี มันจะเป็นบอกละเอียดขึ้นมาเป็นตัวเลขนะครับ อ่าสมมติผมตั้งไว้ที่ สามพัน นะครับ ผมเหยียบขึ้นไป สามพัน นะฮะ เห็นไหมครับ มันเกินแล้วก็มันจะมี ไฟสีแดงขึ้นมาที่หน้าเกจตัวนั้น แล้วก็มีเสียงปี๊บนะฮะ อ่า ตัวนี้แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเลย ตั้งได้หมด ความร้อน น้ำมันเครื่อง อย่างเกจตัวนี้ก็คือเป็นค่าหลอกนะครับ ตัว ความร้อนน้ำมันเครื่องกับ oil pressure ก็คือแรงดันน้ำมันเครื่องตัวนี้ ตั้งค่าหลอกไว้นะครับ ไม่ต้องไปตั้งมันนะ ตัวนี้ ความร้อนหม้อน้ำนะครับ ไม่ให้เกินกี่องศานะครับ ถ้ามันเกินขึ้นไปหนึ่งร้อยเนี่ย มันก็จะมีไฟเตือนและเสียงเตือนนะครับ แล้วก็กดตั้งได้เหมือนกัน การตั้งก็เหมือนกันครับ กดปุ่มขึ้นลงค้างเอา อ่า ตัวนี้โวลต์นะครับ ตั้งไว้ เหมือนกันหมด พอเราได้ค่าที่เราต้องการแล้วก็เลื่อนปุ่มไปที่เซต เอ้ย ปุ่มไปที่เลียวนะครับ ต่อไปจะเป็นการรีเซ็ตเกจนะครับ คือตั้งค่าโรงงานใหม่ทั้งหมด รีโมทอยู่ที่เลียวนะครับ แล้วก็กดสามปุ่มนี้พร้อมกันค้างไว้จนเกจดับไปนะครับ นี่นะครับ ค้างไว้จนดับไปเลยนะครับ แล้วเกจก็จะรีเซ็ตกลับมาค่าโรงงาน อ่า มาทั้งสี ทุกอย่างของการตั้งค่าจะกลับค่าโรงงานหมดเลย ตอนนี้ก็เป็นสีฟ้านะครับ อ่า ไอตัวที่ตั้งเราตั้งหลอกไว้ก็จะรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับ สเต็ปการกวาดเข็มทุกอย่างรีเซ็ตใหม่หมด อ่า ตัวนี้ผมก็ทำการเซตค่าหลอกไว้ มันก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ตัวนี้ความร้อนน้ำมันเครื่อง ส่วนแรงดันน้ำมันเครื่องก็ขึ้นตามที่เราเหยียบ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ